กูอยู่ไหนเนี่ย ไก่ไก่เอาโยนไก่มาโยนไก่มา ชิบหาย ไม่ใช่ทิ้งขยะ เก็บไว้เก็บไว้เอาไก่มาไก่มา ใส่จานใส่จานส่งได้เลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวที่เสิร์ฟอยู่ไหนอะ เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ ไม่ ไม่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  ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนรักโอ้โห เออกูจะส่งไก่ไปยังไงเนี่ย ไก่อยู่นี่ไก่กูจะส่งไก่แต่กูส่งไม่ได้ แป๊บนึงนะ ไก่ทอดอยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยมารับมาเอาไก่มาเอาไก่ เอามันฝรั่งไปส่งด้วย ไก่กูได้แล้ว เอาไปมันฝรั่งไก่ไหนมันฝรั่งกูอยู่ไหน ขอมันฝรั่งด้วยครับ ขอบคุณครับ ขอจานจะ เฮ้ย จานอยู่ไหนจานจานอยู่กับมึงจานจาน จานอยู่ข้างหลังข้างล่างมึงเนี่ยเดี๋ยวนะชิล้างจาน เอาจงมาจงมา ไม่ต้องไม่ต้องกูได้แล้วกูได้แล้ว ขยะขยะ อันนั้นไม่หลุมนั้นขยะโอ้ my god โยนไม่ได้อื้อหือ อันนั้นเป็นขยะ อ่ะไป ไก่ใช่ไหม พี่มะเขือเทศ เออ ตก มันเป็นถังขยะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้คือไก่ เมื่อกี้เมื่อกี้ อะไรเนี่ยมันเยอะจัง เอาไก่กับมันฝรั่งไหมผม จานด้วยจานด้วยจานด้วย จานด้วย เฮ้ยเอาสลัดไปเอาสลัดทำสลัดไปทำสลัด เออมีจานอยู่ตรงนั้นใช่ไหม อ้าวไอ้เหี้ย พี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่จานอยู่นี่เออนั่นแหละ เอามันฝรั่งกับไก่มา นี่นี่มะเขือเทศอยู่นี่ เอาเคาะ มันฝรั่งไม่ได้ว่ะ ของเราจะเป็นผักส่วนผักของพี่ฟงอาจจะเป็นมันฝรั่งกับไก่มันต้องโยนมาให้ เพราะว่าฝั่งเรามันต้องทอดไง เออฝั่งนู้นน่ะต้องทำสลัดเออฝั่งนู้นเป็นสลัด ฝั่งนี้เป็นของทอด ใช่ อันนี้เอามันฝรั่งไก่ไก่สองมันหนึ่ง มาทอด จานมีสองจานอ๋อมีอยู่สี่จานโอเคโยนมันเลย ใจเย็นดิ อ่า นี่นี่นี่มันฝรั่งกับไก่ โอเค ฮู้ อ่าแล้วเดี๋ยวจะเอาจานมาให้เดี๋ยวจานไปให้ นี่นี่นี่ อ่า ฮู้ จานอยู่กับพี่ฟงตอนนี้ต้องมาต้องล้าง <laughs> สองนาทีสองนาทีส่งจานมาส่งจานมาโอเค โอเคโอเค แป๊บนึงแป๊บนึงนะรอรอรอครับสจวตทำงานอยู่ครับทำงานอยู่ครับ อ่าเฮียเอ้ยอันนี้ เตรียมของก่อนเตรียมของก่อน นี่นี่จานอยู่นี่ นี่นี่กำลังขาย ส่งส่ง ส่งมันฝรั่งไปละ จานจานจะเอา เอ้ยโอ้ส่งไปแล้ว <laughs> โคตรสินชีโคตรพลีชีพเลยโคตรพลีชีพเลย <laughs> พี่ฟงส่งจานมาส่ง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 มา ล้างก่อนล้างก่อนล้างล้างล้าง อันนี้ แป๊บนึงนะครับ387โอ้ สองดาวสองดาวเฮ้ยแต่ไม่แต่ออเดอร์ไม่ fail นะเว้ยออเดอร์ไม่ fail ปลาหมึกปลาหมึก เชฟปลาหมึก ไม่โดนหรอกเขาไม่มาดูหรอก อ่าชมพู 400เกมครับ เหรออันนี้เหรอ เดี๋ยวเราทำเบอร์เกอร์อ่ะอีเหี้ยกูเนี่ยกูเกลียดเบอร์เกอร์ นั่นดิ โห อ้า เหี้ยถอยกลับไม่ได้ด้วยนะมึง มึงหยุดมึงอยู่ตรงนั้นแหละมึงไม่ต้องมามึงไม่ต้องมา เออ ทอดไม่ได้ ทอดไม่ได้อยู่ตรงนี้ โยนมาโยนมา <laughs> เอา มันสลับทางกันเหรออีดอก อ๋อ ตายตายตาย กูว่า <laughs> อยู่โน่นทางดับเพลิงอยู่โน่น ตาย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  อะไรเนี่ย ทางนี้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  ไกได้อยู่ ดูดู เอ้า อ่า อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาทีละออเดอร์ อันนี้เอาเนื้อมาเอาเนื้อมาเนื้อเอาเนื้อมาผัด ยี่ใครทำครัวเนี่ย <laughs> หากระทะไม่เจอ เนื้อสองเนื้อสองอันนั้นแหละอีกอันนึงมาอ่ะเฮีย อ่ะ นี่นี่นี่ <laughs> ไอ้ยชีสอยู่ไหน แง่ตก <laughs> โอ้ยเนาะถ้าสี่คนนี้จะง่ายกว่านี้มากเลย ได้เลย เบอร์เกอร์เนื้อ ไม่มีชีสเบอร์เกอร์เนื้อปกติ มา ไม่ต้องทำทีละออเดอร์ป่ะเอางี้ กูอยู่ฝั่งนี้อะกูอยู่ฝั่งนี้นะกูอยู่ฝั่งเดิมกูจัดจานมึงกูจัดจานกับส่งของมึงมึงแค่ทอดกับ หั่นค่อยๆค่อยๆใจเย็นๆทอด <laughs> อ๋อมีล้างจานด้วย <laughs> ก็มึงอยู่ผิดฝั่งอะไอ้เหี้ยไม่ใช่กูวิ่งก็ไม่ได้นะ อ่าขนมปัง หนึ่งมึงไปอยู่นู่นก่อนเลยสอง เนื้อ ฮึบ นั่นแหละ เนื้อสอง กะหล่ำปีหนึ่ง ฮึบ ชีสหนึ่ง ชีสสองโอเค อ่าลูกพี่ครับมึงวางเปล่าไว้ตรงนี้กูเอาไม่ได้ครับ วางกระทะไปเออนั่นแหละ โอเค แล้วก็ เนื้อ เนื้อกระชีส มึงวางเออได้ใส่ได้เลยถูกต้อง ฮึบ อันนี้เสิร์ฟได้แล้วเนาะโอเค อ่าลูกพี่อย่าลืมจานด้วยนะ จานส่งสายพานมา เออนั่นนะ เออ กูเพิ่งเห็นว่ากูเป็นโจรสลัดป่ะ เออ อันนี้เนื้อชีส ใช้อะไร1 นาทีเอ้ยไม่ใช่ นี่ ชีส ใช่ ใช่เอามานี่ใส่มานี่เลย อ้าว นี่มาแล้ว200แล้ว จาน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  เอานี่นี่ อันนี้อันนี้นี่ ผัก เนื้อชีส เอาผักเนื้อชีสให้ผมนะครับ เนื้อไหมเนื้อไหม อืม ได้โย ขาดสองแต้ม สงสัยกูไปเตะมะเขือเทศตกน้ำมั้งหักกู เปิดแมป กูอยากขยายแมปดูอะมันใหญ่ขนาดไหนวะกูว่าน่าจะใหญ่มากอะ โคตรใหญ่อะ ทางรถไฟ คือเกมอย่างเงี้ยมันเล่นได้เยอะมากอะ ดูดิ อ้าวนั่นไงทางขึ้นทางนู้น4/4เหมืองทองอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะทำอะไรเนี่ยเฟรนช์ฟรายกับมันฝรั่งอุ๊ยเออมันมีลม <laughs> กูตกน้ำ <laughs> อี เอาไงเนี่ยแดด มึงต้องแดดมึงต้องแดด เออ อยู่กับกูนี่ไงถึงตรงที่ทอดอะ ที่ส่งอาหารอยู่กับกู ไก่ มันฝรั่ง ใช่มันฝรั่งได้ละ ไก่ไก่ไก่ส่งไก่มานี่เลย เอ้าเฮ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นอะ เอ้าหลุดเหรอหลุดเหรอ ไม่รู้หลุด กูหลุดเฉยเลย กูต้องเข้ายังไงเนี่ย อยู่ต้องส่งคำเชิญให้ไอใหม่อะ